น้องชาย วันนี้เป็นไงครับ
ก็
ผลงานเรา
ตามตามที่คิดไปครับ
ตามที่คิดไว้คือวางแผนมาอย่างไรครับ วันนี้
ก็เข้าในครับ
อืม คือเราหวังมาปั้มในเลย
ใช่ครับ
เรามั่นใจยกไหนอ่ะที่เราทำได้
ก็สามสี่ห้า
สามสี่ห้าคือทำได้เลย เห็นเขายุบแผ่วยกยกไหน
ครับ ยกสองครับ
ยกสองจังหวะไหนครับ ที่เราทำได้
เข่าครับ
เข่าใช่ไหม เป็นไงผลงานไฟต์นี้ พอใจไหม
เข้าใจครับ
พอใจจุดไหน
ไอ้เรื่องวงในครับ
อืมแล้วมีจุดไหนที่ต้องกลับไปเสริมให้ดีกว่านี้
ก็กำลังครับ
กำลังให้ดีกว่านี้นะน้องชาย
ครับ
วันนี้มีอาชีพไหม
ไม่มีครับ
เสียดายนะ
ครับ
แต่ผลงานเราก็ถือว่าเป็นชนะเป็นไฟต์ที่อะไหรครับ
สองครับ
สองไฟต์ติดแล้ว เป็นไงกลับมาไฟต์นี้เป็นร่างกายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
มันแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์คิดว่าน้ำหนักของเราเหมาะสมอ่ะต่อไปน้ำหนักไหนครับ
ร้อยห้า
ร้อยห้าปอนด์อยากขอบคุณใครบ้างครับวันนี้
ขอบคุณหัวหน้าค่ายครับ
อ่า เราเป็นคนจังหวัด
เอดีนครสวรรค์ครับ
อ่าบอก เอฟ ซี ชาวนครสวรรค์แล้วก็ทั่วสถานที่ที่ติดตามเราหน่อย
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
อืม โอเคครับ
ขอบคุณครับ